คลิป อีกคลิปหนึ่งกำลังเข้มข้นเลย จ้อผักกาดแต่เช้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ
คือว่าต้องสดเนาะ มันบ่สดมันสิบ่โอเค
พอแล้ว
เดี๋ยวเราสดน้ำกินน้ำเด็กกู
ผักเปื่อยๆทีเนี้ย
อีกจักหน่อยก็ได้กินก็
จ้อผักกาดต้องผักเปื่อยเหมือน ชอบเจ้าผักกาดเจ้าเหนือนี่เจ้าชอบมาก แล้วก็อาหารอีกรสอาหารอีกอย่างหนึ่งก็คือต้มจับฉ่ายของ เมนูคนไทย อร่อยยัง
กินเทียเดียวไม่พอแล้ว กินเทียเดียวให้มันเบิด
ไม่ต้อง ใช่ไม่ต้องทำไว้เป็น เยอะๆแล้วก็ซ่อนตู้ไว้อย่าซ่อนมันไม่อร่อยทำทีเดียวอย่างเนี้ยอร่อย กินหนเดียว
ผักหลายก็เฮ็ดหลายละจ้าผักหน่อยก็เฮ็ดหน่อยละจ้า
แต่ผักรอบนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะคะไม่เหมือนแต่ก่อน เพราะผักหน้านี้ก็ บางเจ้าก็สวยบางเจ้าก็ไม่สวย
ผักมันบ่ทันได้งามผักมัน
ยัง
ไหน สี เอาปลาแดกออกมาดูสีปลาแดกมึง
ปลาแดกสีปลาแดกมา
ปลาแดกมาใส่
ต้องหยอดปลาแดกนิดหนึ่งนะคะ
เหยาะห้าสักจ้อน
ดูดีครับ
เติมห้านะคะเพื่อนๆ
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหเดือดค่ะเดือดเลยค่ะ
คน
14 คน
เหยาะน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ
หยอดน้ำปลาร้านิดหน่อย
เพื่อความนัว
เพื่อความแซ่บ
เพิ่มน้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะ
เอาง่ายๆว่า รสอยู่ที่เราชอบเราชอบรสไหนก็ปรุงแต่งเอานะคะ
เอา ขัวมาลงมัน
เอา
ได้ที่
พริกขั่วมาลงหน่อยแล้วก็ไว้กินกับด้วย เมนูเจ้าเหนือนะเจ้าเมนู จ้อผักกาด แต่แม่ครัวคุณนายเจ้าอีสานนะเจ้า เจ้าอีสาน
นี่ว่ะ ลงเลย แค่นั้นแหละ
ขอนแก่น
แค่นั้นแหละ
จากเมนูจาก
พ่อ ยังมีอีกไหม
แม่ครัวขอนแก่น
พ่อใส่เท้ากินกลับหน่อย
จากคุณนายขอนแก่นพอแล้วไว้เถอะกับ จ้อผักกาดกินต้องกินกับบักพริกขั่ว
อ้าว
ถึงแซ่บ
มึงเปิดปลาแดกไม่ให้กูบอก ไปมึงเปิดมาบอก
แน่น
ฟ้ามันอยู่ใส่ เอาไป
เออสุดยอด นี่ค่ะ เดือด เดือดสุดยอดค่ะเดือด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 
พอแล้วเราหอน
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว เอาจนเปื่อยก็บ่เท่านี่ ไม่อร่อย
เปื่อยมันก็อร่อย นี่นัวยังแซ่บแล้วยัง
สุกแล้วก็พอแซ่บสุกแล้วก็พอ
โอเค
เปลืองแก๊ส
อ๋อคุณนายบอกว่าเปลืองแก๊ส
เปลืองแก๊สยุคนี้ต้องประหยัด เอาแมนตัวเนาะ ไปต้มให้มันยังกระดอกกระเดียสนิทกับความร้อนของมันก็เฮ็ดให้เปื่อยนะ เอาซีมยกไป แซ่บแล้วนัวค่ะนัว เครื่องหลาย
ยังไม่ถึง8 นาทีเลยค่ะเพิ่ง4 นาทีครึ่งค่ะ
สุกแล้วก็พออาหาร แซ่บกินกับข้าวเหนียว เฮ็ดจืดเลยผู้ใดสิบ่พอก็จังไปเติมไม่เผื่อเจ้าของเพราะหยังบักแหลมมันกินจืด แม้มันท่านไหนตื่นอาบน้ำทำมั้งน่ะ
เสร็จแล้วโอเคเอาไปได้เลยโอเคขอลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไป เหลือแต่เตากับหม้อ <laughs> ขอลงก่อนนะคะฝากกดติดตามในเด้อช่องยายนุชคนตัวเล็กจ้า ไปละ เป้า